เราต้องการดูแลสุขภาพของคนที่เขาต้องการให้เราดูแลในทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยกินได้ตั้งแต่เด็กสองขวบ สามารถต้มในน้ำร้อนนะคะแล้วใส่ช้อนให้เด็กกินได้ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนอนหลับดีสุขภาพเด็กจะดีการทำงานของร่างกายหัวใจทุกอย่างของเด็กจะดีขึ้นดีดีดีเหมือนเราถนอมลูกของเราอะค่ะ แม้แต่ผู้สูงวัยเราทานได้ไปจนถึงผู้สูงวัยนะคะอ่ะ นี่แหละค่ะคือที่มาแล้วถามว่าทานยังไงนะคะถามว่าทานยังไงขอแนะนำนะคะการทานง่ายมากๆจริงๆการทานสมุนไพรนะคะบอกนิดนึงว่าไม่มีหลักตายตัวนะคะหลายคนวิตกกังวลวิตกจริตว่าเอ๊ะฉันจะทานชายังไงให้ได้ ผลลัพธ์ที่ดีเอ๊ะฉันทานผิดไหมฉันเป็นโรคนี้ฉันทานได้ไหมฉันเป็นแบบนี้ฉันทานได้ไหมชี้แจงนิดนึงนะคะการทานสมุนไพรนะคะจริงๆไม่มีหลักว่าคุณจะทานตอนไหนแต่มันจะมีบอกว่าทานตอนไหนที่ดีที่สุดแค่นั้นเองแต่ไม่ได้บอกว่า เอ้ยถ้าทานตอนนี้ล่ะมันทานได้แต่มันออกฤทธิ์ได้ไม่ดีที่สุดแค่นั้นนะคะไม่ได้เกี่ยวว่าทานแล้วมันจะไม่ออกฤทธิ์ทานแล้วมันจะไม่เห็นผลไม่ใช่นะคะแต่ ช่วงจังหวะใดที่ร่างกายของเราอะค่ะ มันว่างอะคุณเข้าใจไหมคะสมมุติว่าเราตื่นตอนเช้าอะร่างกายเรายังไม่ได้รับอาหารร่างกายเรายังไม่ได้รับอะไรเลยอะค่ะ การดูดซึมอะค่ะมันจะง่ายและมันจะดีมันจะสามารถดูดซึมได้ไวและดีที่สุด เราจึงแนะนำให้ทานตอนท้องว่างแค่นั้นเองค่ะแล้วก็ตอนร้อน ไม่มีใครทานชาตอนเย็นนะคะเพราะมันไม่ใช่ชาเย็นที่มีคาเฟอีนโอเคไหมคะมันคือสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ทำในรูปแบบของชาชงเพราะฉะนั้นการทานต้องทานตอนร้อนเพราะมันจะดูดซึมได้ง่ายมันจะช่วยให้ร่างกายของเราอะค่ะ firm แข็งแรงเซลล์กลับมาทำงานคืออย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะบางคน อายุยังไม่แก่เลยยังไม่หกสิบยังไม่เจ็ดสิบเลยเพิ่งอายุ สามสี่สิบ นะคะยกตัวอย่างนะคะหน้าแก่ก่อนวัย ผิวเหี่ยวย่น หน้าหมองคล้ำผมดูงอก เหมือนคนอายุห้าหกสิบอะทั้งๆที่เพิ่งสามสิบกว่าๆเป็นเพราะอะไรคะ เป็นเพราะเซลล์ในร่างกายมันเสื่อม เซลล์ในร่างกายของเราอะค่ะทำงานหนักเกินไปจนเสื่อมเกิดจากหนึ่งเราทานอาหารไม่มีประโยชน์สองนะคะเราใช้ร่างกายมากเกินไปสามเรานอนดึก มันทำให้เซลล์ของเรามันทำงานหนักพอเซลล์ในร่างกายทำงานหนักค่ะเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนเครื่องจักร มันเสื่อมค่ะ มันล้าค่ะ มันก็ดูดซึมหน้าเราให้ตกให้เหี่ยวให้ดำทุกอย่างในร่างกายของเราจะถูกดูดซึมเซลล์มันทำงานได้ไม่เต็มที่มันหลั่งสารความสุขไม่ได้มันหลั่งสารที่ทำให้เราสวยไม่ได้มันหลั่งสารอะไรที่มันอยากหลั่งมันหลั่งไม่ได้เพราะเซลล์มันทำงานหนักมันเหนื่อยมันล้ามันอยากพัก เพราะฉะนั้นทำยังไงคะเราจึงจะทำให้เซลล์ของเรากลับมาเป็นวัยรุ่นได้อีก ทำให้เซลล์ของเรากลับมาเป็นเด็กได้อีก เราก็ต้องไปเติมหยินหยางในร่างกายของเราให้ balance ไง ธาตุร้อนธาตุเย็นในร่างกายคุณเห็นไหมคะถ้าทำไมคนจีนเขาถึงมีสุขภาพแข็งแรงดูขาวดูอิ่มเอิบดูหน้าเด็ก เพราะเขากินชาร้อนนะคะเพราะเขากินชาร้อน เนี่ยแหละค่ะของเรานะคะเป็นสมุนไพรที่จะทำให้เซลล์ในร่างกายค่ะฟื้นฟู ไปซ่อมแซมเซลล์นะคะเซลล์ที่ตายแล้วมันอยู่ในร่างกายไม่ได้หรอกค่ะมันต้องถูกขับออกแต่เซลล์ที่อ่อนแอมันจะฟื้นฟูขึ้นมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งมันจะฟื้นฟูขึ้นมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งมันจึงทำให้เราดูหน้าเด็กขึ้นหน้าเด้งขึ้นไอ้ที่เคยมีรอยเหี่ยวย่นมันจะเด้งขึ้น เห็นไหมคะรอยตีนกาที่เคยมี สามสี่ รอยมันจะค่อยๆจางหายไม่ต้องไปฉีดไม่ต้องไปโบไม่ต้องไปร้อยไหมไม่ต้องไปทำอะไรเลย เพราะเซลล์อะค่ะพอเซลล์มันดีอะค่ะมันจะหลั่งสารออกมาทันทีมันจะหลั่งสารออกมาทางหน้าทางผิวทางทุกอย่างทางเส้นผมทางทุกรูขุมขนเขาจะหลั่งสารตัวหนึ่งออกมาเพราะเซลล์เขาแข็งแรง อย่างเงี้ยค่ะ ร่างกายแข็งแรงเซลล์แข็งแรงแน่นอนค่ะเราจะกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง เราจะเป็นอมตะอีกครั้งหนึ่ง แค่นี้เองค่ะกลไกง่ายๆของสมุนไพรการทานก็ง่ายนิดเดียวค่ะชงร้อนนะคะชงร้อนครูยกตัวอย่างนะคะ